สวัสดีครับพบกับหนึ่ง NETA ติวานนท์ปทุมกันอีกแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งก็จะอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆ ในใน อี พี ถัดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้หนึ่งก็จะพามาชมนะครับ สีฟ้า Sky blue นะครับ มาในแนวแต่งคอนเซปต์ BlackBlue นะครับ ไปดูกันว่าเราแต่งจุดไหนกันบ้างนะครับ อันแรกเลยจุดเด่นของเราเลย wrap หลังคาดำนะครับ นี่ แล้วก็เราจะมีสเกิร์ต aero kit แถมให้นะครับ ห้าชิ้น ด้านหน้าปกติอันเนี้ยจะเป็นสีชมพูนะครับ แต่ก็ลูกค้าสั่งให้ทำการ wrap สีดำให้ทั้งหน้าและหลัง ในส่วนของโลโก้ NETA อันเนี้ยต้องพูดก่อนนะว่าคันนี้ยังแต่งไม่เสร็จโลโก้ NETA ตรงเนี้ยเราจะทำเป็นโลโก้น้ำพุสีดำให้ ให้มันเข้ากันครับ ดูเท่ดูสปอร์ตขึ้น ถัดมาตรงนี้นะครับ นี่เลยจุดเด่นของเราก็จะเป็นพ่นสีดำนะครับล้อแม็กของเราเป็นศูนย์ซ่อมสีมาตรฐานนะครับ มีห้องอบสีล้อแม็กไม่ลอกครับ สวยงามครับถัดมาสเกิร์ตด้านข้างนะครับ มี curve เบ้าสวยงาม มีโลโก้ NETA ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ wrap สีดำคาดเอวหลังอ่าแล้วก็โลโก้ NETA นี้นะครับ อันนี้เป็นสีเงินเดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนเป็นสีดำให้ครับ เพื่อคอนคอนเซปต์ BlackBlue เท่ดุดันครับ ในขอบของคลิปสเกิร์ตตรงนี้ปกติก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน อันนี้ก็ลูกค้าให้สั่งทำการ wrap เป็นสีดำให้นะครับ ในแคมเปญเดือนนี้นะครับ ก็จะมีส่วนลด ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ราคารถจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่าราชการดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท หรือจะเลือกดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดแปด ก็ได้ครับ ของเราก็จะมีโปรดาวพิเศษนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปก็ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจติดต่อหนึ่งได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก สาม ห้า ครับ